สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเหมียวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูเหมียวจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เรื่องที่สามค่ะ เจ็ดวันเป็นหนึ่งสัปดาห์ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไป เรียนรู้กันได้เลยค่ะ
หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันมีสีมีสันมากมาย วันทุกวันช่างสดใสตามสีที่เราท่องจำ สีแดงคือวันอาทิตย์ สีเหลืองก็คือวันจันทร์ สีชมพูวันอังคาร สีเขียวก็คือวันพุธ สีส้มวันพฤหัสบดี สีฟ้าก็วันศุกร์ไง สีม่วงนั้นแสนสบาย เพราะคือวันเสาร์ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันมีสีมีสันมากมาย วันทุกวันช่างสดใสตามสีที่เราท่องจำ สีแดงคือวันอาทิตย์ สีเหลืองก็คือวันจันทร์ สีชมพูวันอังคาร สีเขียวก็คือวันพุธ สีส้มวันพฤหัสบดี สีฟ้าก็วันศุกร์ไง สีม่วงนั้นแสนสบาย เพราะคือวันเสาร์
เป็นอย่างไรคะนักเรียน หลังจากฟังเพลงสีของวันไปแล้ว มีใครรู้บ้างคะ ว่าในหนึ่งสัปดาห์มีทั้งหมดกี่วัน
เจ็ดวันครับ
เก่งมากพัด แล้วอย่างนี้ในหนึ่งสัปดาห์ พัดต้องมาโรงเรียนกี่วันเอ่ย
ห้าวันครับครู
ถูกต้องค่ะ ในหนึ่งสัปดาห์มีทั้งหมดเจ็ดวัน โดยวันแรกคือวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และสุดท้ายวันเสาร์ค่ะ ส่วนวันที่นักเรียนมาโรงเรียนมีทั้งหมด ห้า วัน เริ่มจาก วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี จนถึงวันศุกร์ค่ะ นั่นเท่ากับว่า นักเรียนมีวันหยุดที่จะใช้พักผ่อน และทำกิจกรรมกับครอบครัวทั้งหมด สอง วัน คือวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ นักเรียนหลายคนสับสนวัน คิดว่าวันจันทร์คือวันแรกของสัปดาห์ เนื่องจากเป็นวันที่นักเรียนมาโรงเรียนวันแรก แต่ถ้าจะให้นับอย่างถูกต้องตามปฏิทินแล้ว วันแรกของสัปดาห์คือวันอาทิตย์ค่ะ นักเรียนของครูเก่งขนาดนี้ คราวนี้เรามาเล่นเกมตอบคำถามกันบ้างดีกว่า คนที่ตอบครูได้มากที่สุด ครูมีรางวัลเป็นดินสอให้ค่ะ นักเรียนคะ เดี๋ยวครูจะถามว่า สีประจำของแต่ละวันมีสีอะไรบ้าง นักเรียนลองนึกย้อนในเพลงแล้วตอบครูนะคะ ใครที่รู้คำตอบแล้ว ยกมือตอบครูได้เลยค่ะ สีประจำวันจันทร์คือ
สีส้มครับ
ผิดค่ะ
สีเหลืองค่ะ
ถูกค่ะจินดา เก่งมาก ต่อไปสีประจำวันเสาร์คือ
สีม่วงค่ะ
ถูกค่ะ ต่อไป สีประจำวันอาทิตย์คือ
สีแดงครับ
ถูกค่ะ ต่อไปสีประจำวันพฤหัสบดี คือ
สีส้มครับ
ถูกค่ะ ต่อไปนะคะ สีประจำวันอังคารคือ
สีเขียวค่ะ
ผิดค่ะ
สีชมพูครับ
ถูกค่ะ นักเรียนคะ ข้อสุดท้ายนี้ยากหน่อยนะคะ เพราะข้อนี้ใครตอบถูกจะได้สองคะแนนค่ะ โดยครูจะถามทั้งสองวันว่า วันพุธ และวันศุกร์ มีสีประจำวันคือสีอะไรบ้าง รอสัญญาณจากครูก่อนนะคะ เริ่มค่ะ จินดายกมือก่อน ตอบเลยค่ะ
สีเขียวและสีฟ้าค่ะ
ถูกต้องค่ะ จินดาตอบถูกสองข้อ แต่ตอบข้อพิเศษได้เพิ่มสองคะแนน รวมเป็นสามคะแนน จินดาได้รับดินสอแท่งนี้ไปเลยค่ะ นักเรียนปรบมือให้กับจินดาหน่อยค่ะ
น้องๆรู้จักวันทั้งเจ็ดวันกันหรือเปล่าเอ่ย ในหนึ่งสัปดาห์จะมีวันทั้งหมดอยู่เจ็ดวันนะครับ เริ่มด้วยวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และวันเสาร์ครับ น้องๆรู้แล้วว่าในหนึ่งสัปดาห์มีทั้งหมดเจ็ดวัน แต่น้องๆรู้หรือเปล่าครับว่าวันทั้งเจ็ดจะเรียงลำดับอย่างไร วันนี้เรามีวิธีการจำมาสอนครับ วิธีการจำก็ง่ายมากเลย เพียงแค่น้องๆใช้ตัวเลขนับคู่ไปพร้อมๆกับวันดังนี้ครับ วันแรกของสัปดาห์คือวันอาทิตย์ น้องๆหลายคนอาจจะสับสนคิดว่าวันแรกของสัปดาห์คือวันจันทร์ เพราะเป็นวันแรกที่น้องๆไปโรงเรียน แต่ถ้านับแบบถูกต้องตามปฏิทินแล้ว วันอาทิตย์คือวันแรกของสัปดาห์ครับ วันที่สองของสัปดาห์คือวันจันทร์ครับ วันที่สามของสัปดาห์คือวันอังคาร วันที่สี่ของสัปดาห์คือวันพุธ วันที่ห้าของสัปดาห์คือวันพฤหัสบดี และวันที่หกของสัปดาห์คือวันศุกร์ และวันสุดท้ายวันที่เจ็ดของสัปดาห์คือวันเสาร์ครับ น้องๆอย่าลืมฝึกไล่ดูนะครับ เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างง่ายๆครับ ในหนึ่งสัปดาห์เราต้องไปโรงเรียนทั้งหมดห้าวันด้วยกัน คือวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี และวันศุกร์ครับ ส่วนอีกสองวันนั้นก็จะเป็นวันที่น้องๆ จะได้พักผ่อนและได้ทำกิจกรรมต่างๆในวันหยุดร่วมกับครอบครัว ซึ่งก็คือวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ ถ้าน้องๆนำวันทั้งหมดมารวมกันก็จะครบเจ็ดวันพอดีครับ นี่ก็คือวันทั้งเจ็ดวันในหนึ่งสัปดาห์นะครับ
หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันมีสีมีสันมากมาย วันทุกวันช่างสดใสตามสีที่เราท่องจำ สีแดงคือวันอาทิตย์ สีเหลืองก็คือวันจันทร์ สีชมพูวันอังคาร สีเขียวก็คือวันพุธ สีส้มวันพฤหัสบดี สีฟ้าก็วันศุกร์ไง สีม่วงนั้นแสนสบาย เพราะคือวันเสาร์ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันมีสีมีสันมากมาย วันทุกวันช่างสด ใส่ตามสีที่เราท่องจำ สีแดงคือวันอาทิตย์ สีเหลืองก็คือวันจันทร์ สีชมพูวันอังคาร สีเขียวก็คือวันพุธ สีส้มวันพฤหัสบดี สีฟ้าก็วันศุกร์ไง สีม่วงนั้นแสนสบาย เพราะคือวันเสาร์
คราวนี้น้องๆทุกคนก็ได้รู้กันไปแล้วว่าวันทั้งเจ็ดในหนึ่งสัปดาห์มีวันอะไรบ้างและเรียงลำดับอย่างไร แถมยังรู้อีกว่าแต่ละวันมีสีประจำวันอย่างไรบ้าง น้องๆอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนที่ได้เรียนกันไปแล้วด้วยนะครับ ในครั้งหน้าเราจะได้เรียนรู้เรื่องเดือนทั้งสิบสองเดือนกันครับ วันนี้ต้องลากันก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่นะครับน้องๆสวัสดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะ เจ็ดวันเป็นหนึ่งสัปดาห์ เด็กๆได้เรียนรู้แล้ว เด็กๆพอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้ว ไปฝึกอ่านออกเสียงผสมกับสระง่ายๆดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะครูเหมียวนำสระ อามาฝากค่ะ สระอะไรนะคะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ สระอา เดี๋ยวไปอ่านผสมสระอากับครูเหมียวเลยค่ะ อันนี้นะคะ รูปภาพกอไก่ แทนด้วยพยัญชนะไทยกอไก่ ผสมกับสระอา อ่านว่า กอ อากา นะคะ กอ อากา ตรงกับรูปภาพอีกาค่ะ คำต่อไปนะคะ อ่า รูปภาพไข่ไก่ ตรงกับพยัญชนะไทยคือขอไข่ ผสมกับสระอา อ่านว่า ขอ อา ขา ขออาขาตรงกับรูปภาพขานะคะ คำต่อไปนะคะ รูปภาพงู แทนด้วยพยัญชนะงองู ผสมกับสระอา อ่านว่า งอ อา งา งอ อา งา ตรงกับรูปภาพงานะคะ ต่อไปค่ะ รูปภาพช้าง แทนค่าด้วยพยัญชนะชอช้าง ผสมกับสระอา อ่านว่า ชออาชา ชออาชา ตรงกับรูปภาพใบชานะคะ เด็กๆต้องทบทวนการอ่านนะคะ แล้วเด็กๆก็จะจำได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดประจำวันและการบ้านของเรากันดีกว่าค่ะ ครูเหมียวฝากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ทบทวนคำศัพท์ในนิทานเรื่องวันเกิดของคุณปู่ คำศัพท์อยู่ที่แถบสีเหลืองด้านล่างนะคะ หน้าหนึ่ง หน้าสอง หน้าสาม หน้าสี่ค่ะ และไปดูการบ้านของเด็กๆนะคะ การบ้านหน้านี้ก็คือร่องรอย หน้าที่ยี่สิบแปดค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ขีดกากบาทสระอาค่ะ สระอาทับคำนะ ทับคำที่ใช้สระอาในเพลงสนุกเจ็ดวัน แล้วระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ สระอา เห็นไหมคะ อ่า ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆทำร่องรอย หน้าที่ยี่สิบเก้า เด็กๆโยงเส้นจับคู่เรียงลำดับ นะคะ ชื่อวันในหนึ่งสัปดาห์ กับสีประจำแต่ละวันให้ถูกต้อง แล้วระบายสีลงในช่องรูปดาวให้สวยงาม ข้อที่หนึ่งคือวันอาทิตย์ อ่า ตรงกับอะไร สีตรงกับอ่า ดวงอาทิตย์นั่นเอง ดวงอาทิตย์สีแดงเหมือนวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ แล้วก็วันที่สองนะคะ คือวันจันทร์ วันจันทร์เด็กๆว่าจะมีสีตรงกับอะไรนะ อ่า ตรงกับกล้วยค่ะ กล้วย เวลากล้วยสุกจะมีสีเหลืองนะคะ ต่อไปค่ะ วันที่สามนะคะ วันอังคาร วันอังคารสีอะไรนะ อืม วันอังคารสีชมพู ตรงกับเสื้อสีชมพูนะคะ แล้ววันที่สี่ล่ะ วันที่สี่วันพุธค่ะ วันพุธมีสีอะไรนะ ตรงกับใบไม้ค่ะ วันพุธสีเขียวเพราะใบไม้ เวลามันแตกยอดออกมา แตกใบออกมาใช่ไหมคะ ใบอ่อนจะมีสีเขียวนะคะ ต่อไปวันที่ห้าค่ะ วันพฤหัสบดีสีอะไรนะ ตรงกับส้มค่ะ ส้มเรามีผลสีอะไร มีเปลือกสีอะไรคะ มีเปลือกสี ส้มนะคะ ใช่ วันพฤหัสบดีสีส้มค่ะ หกวันอะไร วันศุกร์สีอะไรนะ วันศุกร์สีฟ้าค่ะ ตรงกับลูกโป่งนะคะ ลูกโป่งสีฟ้า เปรียบเสมือนท้องฟ้าสีฟ้าก็ได้นะคะ หรือไม่ก็น้ำทะเลสีฟ้าใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วก็วันสุดท้ายค่ะวันที่เจ็ด วันเสาร์สี สี สีอะไรเอ่ย สีม่วงค่ะ เปรียบเสมือนกับผลของมังคุดนะ เปลือกมังคุดมีสีม่วงนะคะ เด็กๆตั้งใจทำนะคะ แล้วเด็กๆก็ โยงเส้นไปสิคะว่าจะตรงกับ ดาวรูปไหน มีดาวสีเหลือง สีชมพู สีแดง สีม่วง สีเขียว สีส้ม สีฟ้า ดาวสีไหนจะตรงกับวันไหนนะคะ ต่อไปนะคะ เสริมทักษะหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ให้เด็กๆบอกกิจกรรมที่น้องๆทำในหนึ่งสัปดาห์ และหาผลลัพธ์จากการลบ เขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ อ่า เด็กๆคะ กิจกรรมนะคะ เด็กๆดู ด้านบนนะคะ มีวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี และวันศุกร์ วันเสาร์ค่ะ วันแรกนะคะ วันอังคาร เอ๊ะ เขาทำกิจกรรมอะไรนะ กำลังเล่นของเล่นอยู่ใช่ไหมคะ แล้ววันจันทร์ล่ะคะ น้องก้องกำลังทำงานศิลปะอยู่ค่ะ วันอังคารสีชมพู น้องก้องอ่านหนังสืออยู่ วันพุธสีเขียว น้องฟ้ากำลังออกกำลังกายค่ะ วิ่งออกกำลังกาย วันพฤหัสบดีสีส้มน้องก้องกำลังหัดเขียนกอไก่อยู่เลย วันศุกร์สีฟ้า น้องเต้กับน้องก้องเล่นเครื่องเล่นสนาม และวันเสาร์สีม่วง น้องฟ้านั่งดูทีวีอยู่ แล้วเด็กๆล่ะคะ ทำอะไรกันอยู่ที่บ้าน อ่ะ มาดูข้อหนึ่งค่ะ เขาให้เด็กๆลบใช่ไหมคะ การลบคือการทิ้งไป ที่กากบาทสีแดงนะคะ เราจะไม่เอานะคะ เรา นับทิ้งไปเลยค่ะ ลบออกเหลือเท่าไหร่คือคำตอบนะคะ ข้อสองที่กากบาทนะคะ ที่กากบาทสีแดงเรานับนะ แล้วเราก็มาเขียนในช่องสี่เหลี่ยม แล้วเราก็ไปนับดูสิว่าที่ไม่กากบาทเนี่ยเหลือเท่าไหร่ก็ใส่คำตอบลงไปนะคะ ต่อไปค่ะ เสริมทักษะหน้าที่สามสิบเอ็ดนะคะ ให้เด็กๆเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่งนะคะ ตรงกับภาพกระทะ แสดงว่าคำนี้คือ กระทะนั่นเอง นะคะ แต่ว่า เขายังเขียนไม่สมบูรณ์ เด็กๆต้องเติมนะคะ อ่า เติมตรงช่องว่างที่เป็นขีดๆนะคะ คำว่ากระทะตรงกับคำด้านบนสีอะไรนะ สีเขียวนั่นเองค่ะ ตรงกับคำด้านบนสีเขียวเด็กๆดูตัวอย่างและเขียนให้ถูกต้องนะคะเติมสระอะไรสระอะลงไปค่ะต่อไปข้อที่สองภาพนี้คือตัวอะไรเอ่ยอีกานั่นเองอีกาตรงกับภาพด้านบนสีอะไรสีเหลืองนั่นเองค่ะ เด็กๆเติมกอไก่กับสระอานะคะภาพที่สาม ตรงกับรูปภาพอะไรกระบะนั่นเองค่ะกระบะตรงกับคำสีฟ้านั่นเองเติมสระอะลงไปนะคะข้อที่สี่ตรงกับรูปภาพปลาปลานะคะ ตรงกับคำสีม่วงนั่นเองค่ะเด็กๆเติมลอลิงกับสระอาลงไปนะคะ ภาพที่ห้า ตรงกับมะละนะคะ อ่าตรงกับรูปภาพมะละก็คือคำสีชมพูนั่นเองเติมสระอะ ลงไปส่วนคำสุดท้ายนะคะตรงกับรูปภาพจานค่ะจานตรงกับคำสีส้มค่ะเติมสระอาลงไปเด็กๆทำได้แน่ๆค่ะสำหรับวันนี้ไม่มีการบ้านค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วบ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่วันต่อๆไปค่ะ